สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการเดินทางท่องเที่ยวภาคเหนือของพวกเราให้ฟังกันนะครับ โดยจังหวัดที่เราไปเนี่ยก็คือเชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็แม่ฮ่องสอน โดยพาหนะหลักที่เราใช้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ทั้งหมดที่เราไปเนี่ยนะครับก็คือ 8 คันนะครับ จะสนุกตื่นเต้นยังไงนะครับ เพื่อนๆรับชมกันได้เลยครับ โดยทริปนี้นะครับพวกเราใช้รถสไลด์นะครับขนขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวผมมีรถกระบะก็ขนไปเองเลยนะครับ น้องเล็กสุดของพวกเรานะครับก็เป็นเจ้ามังกี้125 คันนี้แหละครับนะฮะก็ถือว่าสู้ชีวิตน่าดูอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของรถที่ผู้พี่ๆขี่นะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นรถคลาสสิกนะครับเป็น Royal Enfield นะครับส่วนตัวผมก็ใช้ Yamaha T-Max นะครับนั่งสบายตลอดทริปนะฮะวันแรกไปถึงก็ไม่มีอะไรครับพักที่เชียงใหม่นะครับพร้อมวันรุ่งขึ้นนะฮะเราจะเที่ยวสู่อำเภอปายนะครับความสนุกมันเริ่มต้นที่วันนี้แหละวันที่ 2 ของการเดินทางนะครับเรามุ่งหน้าสู่อำเภอปายนะครับเราเที่ยวกันนะฮะใช้รถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเนี่ยครับขับกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นกลุ่มนะครับโดยส่วนตัวผมใช้ Yamaha T-Max ก็เป็นคนนำนะฮะแล้วก็คอยถ่ายรูปคอยบอกเส้นทางกับพวกพี่ๆนะครับนะจุดหมายแรกที่เราจะไปนะครับคือสะพานประวัติศาสตร์ปายนะครับใช้ระยะเวลาก็ประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงได้
อยู่ที่ไหนครับบอส
จุดที่เราเคยรถเสีย
อ๋อที่เรา
ต้นทางทางขึ้นไป
ตอนนี้เราก็จะ
ยังไม่ไปถึงไหนเลยรถก็เสีย
รถเสียแล้วนะครับโอเค วันนี้พี่ชัดเอารถอะไรมาครับ
CB 500X ครับ
CB 500X
ครับผม
นี่ครับ ครับพี่ไก่รถพี่ไก่คันไหนครับ
คันนี้ครับ
คันนี้นะครับคันนี้
น้องยกทรงฮะ
อ๋อโหคันนี้ น้องยกทรงไทยอ้ำนะครับคันนี้กี่ซีซีครับพี่ไก่
900ครับ
900นะครับ
ครับ
โอเค
900ขี่มันมากครับ
บอมวันนี้เอาอะไรมาครับบอม
วันนี้เอาเสือภูเขามาครับ
เสือภูเขาไหนชี้หน่อยบอม
นี่ครับเสือภูเขา
ไหนอ๋อเสือภูเขาเหรอพี่บอยเอารถอะไรมาครับพี่บอย
Royal Enfield Royal Enfield
ใช่ไหนนู่นอยู่คันนู้นครับรถพี่บอยครับนี่
สวัสดีครับ
โอ้ยเอารถอะไรมาครับ
เวฟ110ทรงเทงครับ
ไหน
นี่
เอ้ยไม่ใช่ครับคันนี้ครับนี่คันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรครับนี่ฮิมาลายันฮิมาลายันวันนี้เอารถอะไรมาครับ
ไหนรถกูไปไหนครับ Royal Enfield ครับ
คันไหนครับพี่เฟิร์ส
คันนี้ครับ
อ๋อนี่ครับใหม่สุดเลยครับใหม่วิ่งเท่าไหร่แล้วครับพี่เฟิร์ส
3,000
3,000 กิโลกี่ปีแล้วครับรถคันนี้
3 ปี
3 ปี 3,000 ก็ตกปีละ1,000 โลคันนี้เล็กสุดนะครับอ้าวเจ้าของเป็นผู้หญิงขับด้วยนะครับน้องแก้มเป็นไงครับโค้งพอได้ไหม
ได้ขับง่ายค่ะขับง่าย
ได้อยู่นะนี่ครับ นะครับ นี่ของผมก็คันนี้
ปกติคนทั่วไปขับรถไปปายนะครับ ก็อาจจะขับม้วนเดียวถึงเลยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะครับ 3-4 ชั่วโมงก็ถึงนะครับ แต่พวกเรานะครับด้วย skill การขับของพวกเรา แล้วก็รถที่เราใช้นะครับ ก็เหมาะสมกับการขับเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มากกว่านะครับ ก็อาจจะจอดบ่อยหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนตัวผมก็ขับนำเหมือนเดิมครับ เก็บภาพสวยๆ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ
ได้ไม่นานนะครับ ก็ต้องจอดอีกแล้วครับ นี่ฮะนี่มันทริปขับมอไซค์หรือทริปกินกาแฟกันแน่นะครับ เจอร้านนะฮะเปิดใหม่นะครับ ชื่อว่าร้านคนจรนะครับ ก็เปิดวันแรกเลยครับ แล้วก็อุดหนุนเขาหน่อยนะครับ ชิมกาแฟเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางต่อนะครับ ก็ขับมาอีกไม่ไกลนะครับ ก็สุดท้ายก็มาถึงจนได้ครับสะพานประวัติศาสตร์ปาย แวะถ่ายรูปเสร็จนะฮะเราก็หาร้านอาหารทานข้าวกลางวันกันนะครับ แล้วเราก็เข้าที่พักนะครับ โดยที่พักของเราในวันนี้จะมีชื่อว่าเบสแคมป์นะครับ เป็นเต็นท์แล้วก็เป็นเหมือนกระท่อมเล็กๆนะครับ ก็เราจะพักกันที่นี่กันครับ
ปายนะครับ อากาศร้อนจัดกันเลยทีเดียวนะฮะโหร้อนมากครับ ปู่ทนไม่ไหวครับ ต้องไปอาบน้ำกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วเหตุก็มาเกิดช่วงตอนเย็นนะครับ 5-6 โมงนะครับ จู่ๆระบบไฟฟ้าก็มีปัญหานะครับ เกิดจะไฟไหม้กันเลยทีเดียวนะฮะ เราเลยต้องย้ายนะครับไปที่พักที่ใหม่ก็คือย้ายกันตอนหัวค่ำเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ามืดตื้อเลยฮะนะฮะ ย้ายของเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปเดินถนนคนเดินปายเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าที่พักไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้